สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเกดจะพาพี่ๆค่ะ มาทำความรู้จักนะคะกับรถตัว Eco Car เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู รถคันนี้นะเกดเพิ่งได้เข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นตัว Suzuki Swift ค่ะ เป็นตัว 1.2 นะคะ เป็นตัว GLX ปี 2019 รถบ้านมือเดียวนะคะ กุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทคันนี้กุญแจสำรองครบนะคะ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมภาษีพรบอัปเดต 68 แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เฉพาะในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆมีราคาพิเศษให้ จากราคาหน้าป้ายเว็บไซต์นะคะ อยู่ที่ 319,000 บาทค่ะ EP นี้พี่ๆขาราคาเปิดตัวนะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ หรือว่าเป็นทาง Line @Official ค่ะ ที่ @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว detail ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัวด้านหน้านะคะ คุณพี่ขาดีไซน์ของเขาเนี่ยจะโฉบเฉี่ยวมากๆเลย กระจังด้านหน้านะคะ จะตกแต่งเป็นตัวสีดำคาดสีแดงกันแบบนี้ค่ะไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นตัวเลนส์แบบโปรเจคเตอร์เนอะเป็นแบบ LED แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ daytime running light มาให้แล้วด้วยนะคะ สีนะคะได้เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะคะ เบื้องต้นถึงเป็นตัวรถเข้าใหม่นะคะ แต่ของเราเนี่ยมีการตรวจเช็ค recheck แล้วเรียบร้อย คืออันนี้คือรถก่อนล้างยังไม่ได้สปาใดๆนะคะพี่ๆค่ะ ห้องเครื่องอาจจะมีคราบฝุ่นบ้าง แต่เวลาดูรถเนี่ยเกดว่าดูก่อนล้างก่อนลงเว็บเนี่ยจะดูได้ชัดเจนเลย เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%ค่ะ เครื่องยนต์พี่ๆค่ะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะคะ 83 แรงม้า ประหยัดน้ำมันมากๆเลย อันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอ่ะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ถือว่าประหยัดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าต่างๆเนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดค่ะน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกัน ในส่วนตัวประวัติรถยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างรถยนต์เนี่ยของเกตเนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลยนะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือว่าย้อมแมวแน่นอนนะคะ 100%ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนาะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้ามจับประตูเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในส่วนตัวปุ่มกุญแจ keyless นะคะ สามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ค่ะสำหรับประตูแถว2นะคะพี่ๆจะมีการซ่อนด้ามจับประตูนะคะ ลูกค้าขาตรงเสาซีด้านบนนะแล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ และคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยมีการลงล้อแม็กมาให้แล้วด้วยนะคะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องโดยสารถือว่ามีพื้นที่ประมาณนึงเลยค่ะคุณพี่คะพรมหลังคาสูงโปร่งนะ ประมาณเหลืออยู่ที่ประมาณ 1 คืบมือ ระหว่างหัวเข่าเกตนะคะ ก็เหลือประมาณ 1 คืบมือกับอีก 1กำปั้นค่ะ ตัวเบาะลูกค้าขาสามารถปรับแล้วก็พับได้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะแถว 2 สามารถพับตรงนี้นะคะ จะมีแบบว่าตัวบิดนะลูกค้าแล้วก็ดึงลงมาได้แบบนี้เลย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ตัวเบาะนะคะจะพับแบบแยกอิสระแบบ 60-40 อุปกรณ์เสริมภายในตัวรถนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถยนต์นะคะ จะมีมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เจ้าของตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะกระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไร้ฝ้านะคะ เป็นตัวกระจกเดิมๆจากโรงงานซูซูกิเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างสุดค่ะพี่ๆขาจะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังนะ ติดตั้งมาจากเดิมโรงงาน รุ่นนี้ได้เป็นตัวรุ่นแฮชแบ็กนะคะ เป็นตัวเก๋งแบบ 5 ประตูอีโคคาร์เนาะพวกอุปกรณ์เสริมนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฉากกั้นท้ายนะคะ อยู่ครบนะ ไม่ใช้งานตัวนี้สามารถถอดออกได้เลยนะคะ ถาดยางเนาะถาดยางรองท้ายก็มีมาให้ อุปกรณ์ติดรถนะคะ ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบแล้วก็สะอาดมากเอี่ยมมาก คันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะคะ เกดยังไม่มีการสปาหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆนะคะสำหรับตัวน็อตฝาท้ายนะคะคันนี้ก็ไม่มีการไขนะคะน็อตฝาท้ายไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนนะคะ 100%ตรงนี้เนี่ยเกดระบุสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลย และที่สำคัญนะคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ book service อยู่ครบกุญแจสำรองอยู่ครบนะคะคุณพี่ขาแล้วก็คันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้แล้วจากศูนย์นะแต่ถ้าเกิดพี่ท่านใดสนใจนะเกดจะ reset ให้ใหม่เลยก่อนส่งมอบให้อีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะ ผู้คอนโซลนะคะพี่ๆขาเขาจะตกแต่งแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นเก่าๆเยอะเลยนะคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยมีแอร์แบ็กมาให้แบบรอบคันกันเลยค่ะคอนโซลต่างๆนะคะ รอยขีดข่วนคือน้อยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังคงได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆจากโรงงานค่ะ สามารถเล่น AM นะคะ FM MP3 ได้ค่ะพี่ จอแสดงผลนะคะ มีหน้าจอให้ตรงนี้นะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ ไม่มีอาการขึ้นฝ้าใดๆนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธไร้สายได้นะคะ ด้านล่างค่ะในส่วนตัวโหมดแอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลในตำแหน่งนี้นะ บอกเลยว่าทุกอย่างสวยหมดสภาพดีมากค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ค่ะ แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นตัวทรง 3 ก้านท้ายตัดเล็กน้อยแบบนี้ มี cruise control ให้นะคะ ซ้ายมือสามารถควบคุมเครื่องเล่นได้ เลือกโหมด channel ได้นะคะ แล้วก็บลูทูธรับสายวางสายด้านล่างได้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวรุ่นกุญแจ keyless นะคะ กดปุ่มสตาร์ทฝั่งขวามือนะคะ ด้านหลังพวงมาลัย และเลขไมล์คันนี้พี่ๆขามาเพียงแค่ 156,000 กิโลเท่านั้น เกบอกเลยนะว่า Suzuki Swift คันนี้ปี 2019 ของหนูนะ รถสวยสภาพดีและไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวประวัติเข้าศูนย์เนี่ยตรวจเช็คได้เลยคันนี้เข้าสู่ทุกระยะเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็สำหรับตัวข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของตัว Suzuki Swift นะคะในส่วนของตัวข้อดีนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวเลย แล้วก็ในส่วนตัวอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะคะคุณพี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนตัวการทรงตัวการจอดรถอะไรเงี้ยที่จอดหาได้ง่าย เพราะว่าตัว body ตัวรถนะค่อนข้างกระทัดรัดเลยนะคะ หาที่จอดได้ง่ายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวข้อจำกัดของเขานะคะ อาจจะไม่ตอบสนองลูกค้าบางกลุ่มนะที่ชอบความเร็วความแรงเพราะว่าคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่อง1,200สำหรับตัว Suzuki Swift คันนี้นะคะ เป็นตัว 1.2 GLX ปี 2019 เก็บบอกเลยว่ารถคันนี้นะ เหมาะทุกการใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือปริมณฑลนะคะ หรือว่าเน้นบรรทุกของก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจ Suzuki Swift คันนี้สามารถติดต่อสอบถามเลยเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ 063-506-4777 ค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะใครชอบนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งด้วยนะคะ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ